อุซึมากิ นารูโตะโหมดเซียน6วิถีนะครับผมเป็นคาถา6วิถีดาวกระจายวงจักรมหายักษ์กับดาวกระจายวงจักรกระสุนสัตว์หานะครับผมซึ่งอุซึมากิ นารูโตะโหมดเซียน6วิถีนี้ได้มาจากการที่เขาต่อสู้กับมาดาระนะครับผม ตอนที่สู้กันในสงครามโลกนินจาครั้งที่4นั่นเองนะฮะจนนารูโตะสามารถใช้ร่างของเซียน6วิถีและก็ควบคุม พลังสัตว์หางคู่กับคุรามะได้แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นอุซึมากิ นารูโตะนั่นเองนะครับเป็นตัวละครหลัก ของเรื่องนี้นั่นเองนะแต่ผมไม่เคยมาเล่นเลยนะผมโดยเฉพาะร่างโหมดเซียน6วิถีนั่นเองนะที่เคยเล่นไปจะมีแค่ร่างของ เดอะลาสนั่นเองนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมใส่ชุดโฮคาเงะรุ่นที่7หรือว่าเป็นชุดเดอะลาสเลยนะ โอเคแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นร่างของโหมดเซียน6วิถีกัน แล้วเราก็จะใช้ท่า กับคาถานินจาตามนี้เลยนะครับ ไป let's go ที่เหลือสุ่มกันนะผมคินชิกิเวอร์จัดอย่างนี้แล้วก็อุตาคาตะนะผมหนึ่งในสัตว์หางเหมือนกันนะ7หางหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วก็ฟูหนึ่งในสัตว์หางโอ้โหแล้วก็แฟนของนารูโตะนะครับฮิวงะฮินาตะ แล้วก็ซาโซรินะผมชุดก่อตั้งแสงอุตสาแล้วก็คิซาเมะก่อตั้งแสงอุตสาเหมือนกันนะ โอ้โห ตัวละครรอบนี้เดือดๆและอุจิวะโอบิโตะเป็นร่างเด็กโผล่มาจากไหนคนเดียวเลยนะตัวละครที่เหลือยังเดือดและก็ไปลุยกันเลยดีกว่าในโหมดทัวร์นาเมนต์อิสระนะผมการประลองรอบที่1ส่วนวันนี้ด่านที่เราจะเล่นกันเป็นด่านของ ผมว่าผมเล่น สุสานบนภูเขาด้วยเราเปลี่ยนด่านเล่นไปเรื่อยๆอย่างน้อยต้องเอาให้ครบนะเพื่อนๆเล่นแต่ด่านเดิมๆมันก็ไม่ได้นะครับผม และเปิดมาก็เจอกับคิชิกิก่อนเลยบอกเลยว่าตัวละครนี้ยังเดือด และเฮ้ย ลืมปุ่มวะเพื่อนๆผมไปเล่นมาฮีโร่มา โอ้ยโอ้โห ไม่ชินปุ่ม ไม่ชินปุ่มลืมปุ่มไปเล่นกับมาฮีโร่ไปเล่นมาฮีโร่มาแป๊บเดียวเองลืมปุ่มเฉยเลยไอคินชิกิมานี่ดิได้ข่าวว่าตึงมากเลยเหรอได้ข่าวว่าตึงมากเลยเหรอแล้วจังหวะนี้ต่อยต่อยต่อยแล้วก็คุรามะกระสุนสับหางเข้าไปเรียบร้อยดิอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้ไม้หมดไม้หมดโดนต่อยไม้หมดโดนต่อยโดนพายุมันหมุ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 นโอ้โห เอาสุดมันเอาสุดไม่เอาทรงเลยเพื่อนๆแต่จักรามันหมดนะจักราเขาหมดจักราเขาหมดอย่างนี้จักราหมดอย่างนี้ก็ขออนุญาตเปิดขออนุญาตเปิดขออนุญาตเปิดดูดิว่าโมเซนหกวิถีจะสู้กับตระกูลโอซึซึกิได้หรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันได้อยู่แล้วเพราะผมเป็นคนเล่นเองแล้วคุรามะกระสุนวงจักรเข้าไป ขออนุญาตชาร์จจักราก่อนนะคิชิกิมานี่ดิพูดไม่ฟังพูดไม่ฟังพูดโอ้ยเบาลูก เบาลูก ได้ข่าวว่าไม้หมดคิชิกิได้ข่าวว่าไม้หมดได้ข่าวว่าไม้หมดจักราก็หมดแต่ตอนนี้เขามีจักราแล้วและจังหวะนี้ก็กระสุนตัดหางรวมร่างกันไปแล้วลาเซนชุลกันโอ้โหเท่จัด บอกเลยว่าอย่างเท่ได้ข่าวว่ากอแตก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  และก็เบาเบา โอ้โห ไอ้นี่อยากชาร์จจักระอุตส่าห์จะได้เลิกต่อย อุตส่าห์จะได้เลิกต่อยให้ แต่มันไม่ฟังไง เบาโอ้ยกวาดดาบยักษ์เลยเหรอ กวาดดาบยักษ์โอ้โหก็แตกผมก็แตกว่ะ นี่ไง ดาวกระจายนี่ไงนี่ไงโดนกระสุนวงจักรยักษ์เข้าไปดิ ขออนุญาตชาร์จกะชาร์จปุ๊บเตรียมตัวพุ่ง เบาโอ้โหโดนอาราตาเกะโอโทชิฟาดเข้าไปเปลี่ยนมาเป็นโซ่แล้วจังหวะนี้คือฟาดทุ่มโอ้ยโดนลากจากนั้นเปลี่ยนเป็นหอกแทงไปตรงกลางอกแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ค้อนนะพุ่งเข้ามาแล้วจังหวะนี้ก็ปิดฉากด้วยหอก แอนิเมชันมันจะเท่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยและยังแรงไอ้บ้า ส่งมาเป็นหนึ่งในตระกูลโอซึบุกิมานี่ที่ขอคืนบ้างนี้ขอคืนบ้างนี้ไม่ใช้ไม้หรอไม่ใช้ไม้ก็ ไม่ใช้ไม้ก็ไม่ต้องใช้ ไม่ใช้ไม้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ใช้ไม้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ใช้ไม้ก็ไม่ต้องใช้มานี่มานี่ไม้เหลือสามไม้เหลือสามไม้เหลือสามขออนุญาตกระสุนวงจักร สัตว์หางรวมร่างกันไปเลย รวมร่างกันไปเลยแล้วจังหวะนี้ก็ต้อง combo ต่อไม้เขาเหลือสองแต่ไม้เขาจะมาแล้วหนึ่งไม้เขามาแล้วหนึ่งไม้เขามาแล้วหนึ่งโอ้โหละอ้าว โอ้โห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 ไอ้นี่ คนตายแล้วยาซ้ำศพ เพื่อนผม ไม่ชินปุ่มจริง คลิปนี้เกมนี้อาจจะเล่นแปลกๆหน่อยผมเพิ่งไปเล่น My Hero มาปุ่มมันคนละแบบกันเลยอ่ะ ปุ่มมันคนละแบบกันเลยปุ่มมันคนละแบบกันเลยแล้วไม้หมดนะไม้หมดไม้หมดไม้หมดนะโอ้ย โอ้ยเกือบขอชาร์จกาก่อนได้ไหม ขอชาร์จจะอ้า ไอ้เชี่ยไม่โดนโอ้โอ้ไม้ไม่มีแล้วโอ้ชิกิชิกิเบาเบาเบาโอ้เบาลูกโอ้ย ไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้มีแล้วมานี่ดิหาถาหกวิถีดาวกระจายวงจักรมหายักษ์เอาเลยไหมคุรามะ มาแล้วจังหวะนี้ถ้าเป็นตอนนี้ น่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้
今なら全部を変えられそうだ。
แล้วก็ กระสุนวงจักรปิดฉาก ถ้าไม่ตายไปในศึกรู้หมดแล้วขออภัยเลย ผมจะตึงไปไหนคิชิกิแต่ท่าอย่างเท่นารูโตะนะครับผม6วิถี
俺は全部過去の人たちから学んできた。
ฉันได้เรียนรู้จากคนในอดีตมาทั้งหมดแล้ว เพราะงั้น
だから負けねえんだ。
ไม่มีทางแพ้โอ้ หล่อเด้จะจัดได้เป็นระดับ B นะฮะเล่นแปลกจัดๆเลยผม พอได้แล้วพอผมรู้เรื่องละ อุตาคาตากับฟูเป็นฟูนะผมที่ชนะ และฮินาตะกับโซโซริ เป็น ซาโซริ ชิซาเมะมาโอบิโตะไม่น่าจะชนะตามหลัก แต่มันชนะไงเพื่อน และไม่ใช่ว่าโอบิโตะไปชนะซาโซรินะผมต้องมาเจอโอบิโตะร่างเด็ก ผมว่ามันจะไม่เดือดเอาไงและรอบรองชนะเลิศเจอกับฟูนะผมศึกที่1เริ่มขึ้นได้หนึ่งในสัตว์หาเหมือนกันมานี่มาเดี๋ยวพี่สอนเชิงให้โอ้ยเบาโอ้ยโอ้ยมันเร็วมันเร็วมากเพื่อนมันเร็วมากมันเร็วมากใช้ไม้ไปคนละหนึ่งใช้ไม้ไปแล้วสองใช้ไม้ไปแล้วสองนะฟูไม้ไปอีกหนึ่งแล้วก็คาถาดาวกระจายวงจักรกระสุนสัตว์หาง ดาวกระจายวงจักรกระสุนสัตว์หางอย่างเข้าไปอีกทีนึงแล้วจังหวะนี้ก็ชาร์จอากาศแล้วพุ่งเข้าไปนะผมจะมาเข้าเลยสองจะมาเข้าเลยสองคอมโบต่ออากาศแล้วไม้เขาหมดแล้วโอ้ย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 ได้ดิได้เรื่องดิได้เรื่องดิจากกาผมไม่มีแต่ผมตอนนี้ติดพิษตอนนี้เหมือนจะติดสถานะพิษ ติดสถานะพิษ แล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันยังไงอ่ะนี่เลื่อนรถเหรอให้เหมือนต่อให้เหมือนต่อให้เหมือนต่อให้จะมาเก็บละอองระเบิดอะไรจะมาใช้ท่าจะมาใช้ท่าแต่พี่ reflex ไวมากๆพี่ reflex ไวมากแล้วพี่ต่อยแล้วพี่เตะแล้วพี่กระทืบแล้วพี่ก็ดาวกระจายวงจักรสัตว์หางรวมร่างเข้าไป ได้ข่าวว่าเลือดจะหมดแล้วได้ข่าวว่าไม่มีไม้ได้ข่าวว่าไม่มีไม้แล้วเลือดก็จะหมด ดาวกระจายกระสุนวงจักรสัตว์หางพูดชื่อท่าสลับไปแล้ว และก็ดาวกระจายวงจักรกระสุนสัตว์หางซ้ำเข้าไปอีกทีนึงนะผมโอ้โหตายให้ผมเดือดวะตานี้ฟูสู้ผมไม่ได้หรอกจริงจริงจริงนารุโตะอะรังแกผู้หญิงแล้วโอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มานี่ดิมาดิมาดิมาดิโอ้ยได้เรื่องดิฟูได้เรื่องดิฟูได้เรื่องดิฟูได้ข่าวว่าเร็วได้ข่าวว่าเร็วได้ข่าวว่าโหดเหรอมา ดาวกระจายมึงจากชาร์จจะกล่าวไม่ต้องชาร์จและโอ้โหโดนผมโดนจับทุ่มโอ้ยแม่งเหวี่ยงนาโตะกูเป็นบ้าได้ยังไงไอ้บ้าเป็นแค่ผู้หญิงแท้ๆจับผู้ชายเหวี่ยงได้ยังไงเอ้ยอะไรอะเอาอีกแล้วนะจะใช้ท่าให้ได้เลยนะไอ้เจ้าฟูไอ้เจ้าฟูโอ้ยคอมโบไม่โดนเพื่อนๆมาดิกระโดดโลดเต้นหน่อยกระโดดโลดเต้นหน่อยได้ข่าวว่าไม่มีไม้แล้วมาเขาจะมาแล้วหนึ่งแล้วเขามาแล้วจังหวะนี้ก็ดาวกระจายกระสุนมึงจักสัตว์หางรวมไปเลย เดือดดูเดือดจะจัดบอกเลยว่าดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน สบายเกือบ นี่ไงนี่ไง มาดิไม้เต็มเหรอไม่ต้องใช้หรอกไม่ต้องใช้หรอกไม้อะ ถ้าไม้ตายกระโดดหลบเอาก็ได้ถ้าไม้ตายกระโดดหลบเอาก็ได้ถ้าไม้ตายกระโดดหลบเอาก็ได้โอ้โหได้ดิได้เรื่องดิทีนี้ ขอชาร์จอากาศก่อนได้ไหมชาร์จอากาศก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็ขออนุญาตคอมโบหนักๆเลยแล้วกันนะผมแล้วไม่มีไม้ด้วยก็จังหวะนี้ก็ปิดฉากด้วยท่าไม้ตายแน่ๆแล้วผมมั่นใจเลยการันตี 100% นะผม ถ้าได้ชาร์จอากาศแล้วไม่ต้องเปลี่ยนร่างโอ้โหโอ้โหไอ้นี่โอ้โหมันเล่นด้วย โอ้โหเพื่อนๆเขามีไม้แล้ววะแล้วไม้ผมหมดไม่ได้แล้วจังหวะนี้ต้องคอมโบแล้วมีโอกาสที่เขาจะตายแล้วพี่ไม่ได้ใช้ท่า ไม่ไอ้นี่มันจะใช้ท่าให้ได้เลย โอ้โหแล้วไม้หมดไม้หมดโอ้ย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 เกาะแตกโอ้โห โอ้โหเอาสุดเอาสุดไม่เอาทรงเอาสุดไม่เอาทรงดาวกระจาย มานี่ดิมานี่ดิใช้ไม้โอเคไม้ไม่มีไม้ไม่มี ไม้เขามีด้วยแล้วไม้เขามีไงแล้ว ไม้เขามีไม่เป็นไรผมใช้อีกทีนึงโอ้ยไม้มาไม้ลีไม้ลีไม้ลี โอ้ยต่อยทีเดียวตาย <laughs> สื่อตรงไม่ทรยศต่อคำพูดของตัวเอง
自分の言葉は曲げねえ。
นั่นคือวิถีนินจาของฉัน
それが俺の忍道だ。
หล่อเท่จัดจัด รอบนี้ได้เป็นระดับ A นะครับผม โอ้โหเล่นผมเล่นโคตรแปลกเลยเพื่อนๆตรงๆจากใจ ไปเล่นอีกเกมหนึ่งมาแล้วแบบ คือมันมึนกับปุ่มมากเลยนะจริงๆและซาโซริกับโอบิโตะใครชนะ ซาโซริไป เรียบร้อยเจอกับพวกคาถาหุ่นเชิดอีกแล้วนะผมในรอบชิงชนะเลิศนะฮะรอบตัดสิน จัดไป นารูโตะเราไหวชิวอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องกลัวนะผมเป็น ซาโซริ ชุดแรกๆเลยด้วยนะเพื่อนๆมาดิ มาดิได้ข่าวว่าไอ้พวกหุ่นเชิดที่เอามาใช้เนี่ยเป็นคนจริงๆที่ตายไปแล้วใช่ไหมซาโซริได้ข่าวว่าพิเรนเหรอ ถ้าไม่พิเรนคุณดูแสงขาวไม่ได้หรอกเข้าใจอยู่แล้วก็มานี่โอเคใช้ไป2ไม้นะผม ใช้ไป2ไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายซะอะไรอ่ะตายซะอะไรอ่ะม่านฟ้าเหล็กม่านฟ้าเหล็กเหรอไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเล่น บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นโดนเข้าถึงตัวง่ายๆ ขอใช้จักราก่อนนะซาโซริอย่าเอาหุ่นเชิดมาอย่าเอาหุ่นเชิดมาเอ้าพุ่งเข้ามาไหมอ่ะพุ่งเข้ามาไหมอ่ะพุ่งเข้ามาไหมอ่ะไม้ก็ไม่มีพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาอย่างงี้ก็ต่อแตกพุ่งเข้ามาอย่างงี้ก็โดนต่อยโดนเตะดิแล้วก็คุรามะก็ส่วนวงจักรสัตว์หางอัดเข้าไปหนึ่งที มานี่ดิซาโซริมานี่ดิโอ้โดนนี่ไงดาวกระจายสัตว์หาง ดาวกระจายสัตว์หางจากนั้นก็โอ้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 ไอ้นี่ไอ้นี่มานี่ดิ ไม้เหลือสองไม้เหลือหนึ่งตายซะอะไรไม่โดนหรอกครับยากหน่อยยากหน่อยโอ้ยไม้เหลือสองไม้เขามีแค่หนึ่งไม้เขาหมดเรียบร้อยอย่างนี้ combo หนักอย่างนี้ combo หนักอย่างนี้ combo ชุดเต็ม อย่างนี้ combo ชุดเต็ม โอ้ยจะสายตะขาบมันตีอย่างนี้ผมไม่ชอบโอ้ติดพิษด้วย ไม่ชอบจริงๆไอ้พวกที่ โอ้ยพอแล้วบ้างจะชาร์จตะกะก็ไม่ให้ชาร์จก็ได้ดิได้เรื่องอย่างเงี้ยได้เรื่องอย่างเงี้ยโอ้โหโดนจับโอ้โห หนักนี้หนักมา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 ก มานี่ดิ มานี่ดิซาโซริขอยัดปิดชาแบบหล่อเท่ได้ไหม ตาเนี้ย เอ้ยเพื่อนๆหรือว่าผมจะเปลี่ยนร่างให้เพื่อนๆดูวะ แบบให้มันตีจนเราจะตุยเย่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนร่างอะไรเงี้ย กลายเป็น คุรามะเก้าหางนะผม แต่ไว้ก่อนตอนเนี้ย ไอ้นี่มันจะใช้ท่าอย่างเดียวเลยโอ้โห สาวกระจายวงจากสัตว์หางไปดิ มาอีกทีหนึ่งไป มานี่ดิไอซาโซริน่ารำคาญเกินน่ารำคาญเกินและน่ารำคาญเกินและไม้มีแค่สองไม้มีสองแต่เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว ผมขอชาร์จชักชาก่อนนะพี่ซาโซริเบา โอ้ย ไม่คิดจะให้ชาร์จเลยใช่ไหมครับ พอก่อนนารูโตะพอก่อนพอก่อนพอก่อน คือยังไงรอบเนี้ยได้ดิไหนๆก็ตีมาขนาดนี้แล้วคุรามะ ได้เวลา ก้าวหางคำราม ตัวโคตรใหญ่และก็พ่นกระสุนจากสัตว์หางอย่างเท่ และก็บอลยักษ์โอ้โห เรียบร้อยดิเงี้ย
俺は全部過去の人たちから学んできた。
ฉันได้เรียนรู้จากคนในอดีตมาทั้งหมดแล้ว
だから負けねえんだ。
เพราะงั้นไม่มีทางแพ้อุซึมากินารูโตะครับผมระดับ S ไปนะฮะสำหรับตาสุดท้าย และก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณทัวร์นาเมนต์อิสระนะผมที่ให้ถ้วยจาก ผมมานะอุซึมากินารูโตะรอบนี้ก็ได้ชนะเลิศไปนะผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับอุซึมากินารูโตะร่างของเซียนหกวิถีนะผมเป็นร่างที่สู้กับมาดาระนะร่วมกันสู้กับซาสึเกะ ตอนสงครามโลกนินจาครั้งที่4นั่นเองนะผมอย่างเท่นะผมบอกเลยและยิ่งตอนที่ นารูโตะเปิดผนึกของตัวเองนะผมทำให้คุรามะสามารถออกมาได้นะและก็แผ่กระจายออร่าของจากะเนี่ย มันคือการเชื่อใจกันและแบบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวผมดูรอบแรกแล้วขนลุกสุดๆเลยนะบอกเลยว่าเท่มากๆสำหรับนารูโตะร่างนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะขอบคุณมากๆและอย่าลืมรับชมคลิปถัดๆไปกันด้วยนะผมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ